กลางวันได้รับทรมานจากกรรมที่ทำไว้ กลางคืนกลายเป็นผู้บังคับบัญชา ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้มีอำนาจ อสุรกายที่มีอิทธิฤทธิ์ สามารถเนรมิต ร่างกายและรูปร่างของตนเอง ให้เป็นอะไรก็ได้ ตามแต่จะปรารถนา สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ มิตรสหาย สมาชิก ของอาจารย์เช้าชาแนลนะครับ เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกตอนตะลุยสามแดนโลกธาตุเนี่ย มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาไปดู โลก ของอสุรกาย หรือภพภูมิของอสุรกายนะครับ คำว่าอสุรกายเนี่ย ฟังดู จะว่าดีก็ไม่ใช่ จะว่าร้ายก็ไม่เชิง จะว่า ไม่ดีก็ยังก้ำกึ่งกึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูว่าเขามีอะไรบ้างนะครับอสุรกายเนี่ยก็ถือว่าเป็นนรกอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะต้องได้รับ ผลของกรรมเช่นเดียวกันแต่ผลกรรมที่ส่งไปยังภพภูมิของอสุรกายเนี่ยเป็นอย่างไรเราดูกันต่อไปครับ อสุรกายภพหรือว่าอสุรกายภูมิหรือถิ่นที่อยู่ของอสุรกายเนี่ย มันเป็นที่อยู่ของสัตว์ที่ปราศจากความเป็นอิสระ ในตัวเองนะครับ แต่ว่าการไม่มีอิสระนั้นเนี่ย ก็ มีความสนุกรื่นเริง ได้นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น3ประเภทก็คือ เทวอสุรา เปรต ติอสุรา นิรยอสุรา ฟังแต่ชื่อก็พอจะมองภาพมองลักษณะออกใช่ไหมครับ เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึง เทวอสุราเนี่ยมีอยู่6จำพวกด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 เวปจิตติ อสุรา อสูรที่ อยู่ในพวกของ เวปจิตตินะครับ 2 สุภลิ อสุรา อันนี้ก็เป็นชื่อของ อสุราอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ 3 ลาหูอสุรา ลาหูนะฮะ อสุรา ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งครับ 4 ปหาระอสุรา 5 สัมภละหรือสัมพร อติ อสุรานะครับสัมพรอติอสุรา จำพวกสุดท้ายนะครับจำพวกที่6ก็คือวินิปาติกะสุราอสุรานะครับวินิปาติกะอสุรา ก็แบ่งออกเป็น6จำพวกนะครับ6จำพวกนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ในตำนานท่านบอกว่า5จำพวกแรกก็คือ พวกเวปจิตติ สุภริ ราหุ ปหาระ สัมภระอติ5จำพวกนี้นะครับ จะเป็นพวกอสูรที่เป็นศัตรูของเทวดาที่อยู่ชั้นดาวดึงส์นะครับ พวกนี้แหละที่จะยกสงครามหรือว่าไปโจมตีไป ทำสงคราม เทวดาก็คือพวกนี้เพราะว่าไม่ถูกกันกับเทวดาชั้นดาวดึงส์นะครับ ส่วนวินิปาติกะ อสุราเนี่ย เป็นพวกที่มีรูปร่างสันฐานเล็กครับสันฐานเล็กครับแล้วก็อำนาจก็น้อยกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เที่ยวอาศัยอยู่ในโลกมนุษย์ทั่วไปเช่นตามป่าตามเขาต้นไม้ และศาลที่เขาปลูกไว้ซึ่งเป็นที่อยู่ของ กุมมัทเทวดาเท่านั้นนะครับ ก็เทวดาพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ สงเคราะห์หรือว่ารวมเข้าไปในจำพวกเทวดาที่อยู่ชั้นจาตุมหาราชิกาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฟังมาถึงตอนนี้นี่ก็ท่านก็จะทราบนะครับว่าอสุราเนี่ยจริงๆมันกึ่งกึ่งดีกึ่งกึ่งชั่วกึ่งกึ่งนรกกึ่งกึ่งสวรรค์นะฮะอยู่ลักษณะเป็นแบบนั้นทั้งภพภูมิและก็ทั้งผู้ที่ไป จุติไปที่ภพภูมินั้นหรือว่าพวกที่ไปเกิดในภพภูมินั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูครับ ว่า อสุรกายอีกจำพวกหนึ่งซึ่งชื่อว่า เปรติหรือปเรติอสุราเนี่ยมีอยู่3ประเภทด้วยกันนะฮะ มีอยู่3กลุ่มเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับกลุ่มที่1ก็คือพวกกาลกันจิกะเปรตอสุรา กลุ่มที่2เรียกว่าเวมานิกะเปรตอสุรา กลุ่มที่3เรียกว่าอาวุธิกะเปรตสุรานะครับ หรือว่าเปรตอสุรานะครับเพราะว่าคำที่เป็นชื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับบางคำก็เป็นภาษาบาลีบางคำก็เป็นสันสกฤตนะครับอย่างเปรตจริงๆเนี่ยเป็นสันสกฤตนะฮะ เปรติอสุราสามจำพวกนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นพวกเปรตที่ประหัตประหารกันและกันด้วยอาวุธต่างๆใน นรกที่ไปปรากฏนั้นนะครับเป็นเปรตจำพวกหนึ่งที่ เสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกโรกันนรกนู่นแหละครับอยู่สุดขอบจักรวาลนะครับตั้งอยู่ระหว่างกลาง อันนี้บอกว่าตั้งอยู่ระหว่างกลางจักรวาลทั้งสามก็คือ <coughs> มันกลางจักรวาล ทั้งสามคือสามแดนโลกธาตุเนี่ยแหละครับ นะแต่ว่าก็อยู่สุดขอบอะสุดขอบของแต่ละจักรวาลนะครับ นะอันนี้ก็เข้าใจนะครับว่าอยู่ตรงกลางๆนะกลางๆแต่สุดขอบจักรวาลของแต่ละจักรวาลแต่ว่าอยู่กลางจักรวาลทั้งสามนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพวกอสุรกาย ที่ มีความทุกข์ที่ได้รับกรรมเนี่ยเฉพาะตนนะครับ อายุ แล้วก็การเสวยทุกข์ นะครับ หรือว่าการส่งผลของกรรมเนี่ยก็มีลักษณะเช่นเดียวกับพวก เปรตที่อยู่ในโลกของเปรตนะครับอันนี้คือสุรกายนะครับซึ่ง สุรกายเนี่ยมันก็เป็นนรกอีกขุมหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆและลักษณะนรกขุมนี้เนี่ยมันก็ คุมดีคุมร้ายนะครับคุมสุขคุมทุกข์นะฮะซึ่งมันไม่ได้เป็นไปเสียฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นนรกจำแลงนะครับพวกอสุรกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาพยนตร์ที่เอามาจัดทำขึ้น หรือว่าในเรื่องเล่าต่างๆเราจะเห็นว่ามันมีความคาบเกี่ยวกันระหว่างอสุรกายพวกนี้กับเทวดา นะฮะกับเทวดาบางทีก็รบกันบางทีก็รักกันอะไรทำนองนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้เรา ลุย เรื่องของอสุรกายมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาไปดู ภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับนะไปชักชวนกันมาเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเรื่องดีๆในทางพระพุทธศาสนายังมีอีกเพียบครับขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามแล้วแชร์แล้วขอให้ได้บุญได้กุศลเป็นธรรมทานนะครับสวัสดีครับ